สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ดร.แพทแกะสูตรครับ แกะสูตรที่ใช่ให้คุณได้ใช้สิ่งที่ดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาเสนอในตอน แกะสูตรน้ำผลไม้ดีท็อกซ์ครับผมนะฮะใครที่เคยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะฮะอาจจะเคยได้ยินคำว่าดีท็อกซ์แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วดีท็อกซ์มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคำว่าดีท็อกซ์เนี่ยเราเพิ่งจะได้ยินกันมาสักประมาณช่วงสัก10 ปีได้นะผมว่าจริงๆก็คือในยุคนี้ที่เรามีการสัมผัสกับมลภาวะมลพิษอะไรต่างๆนะเรื่องของโรคร้ายโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคอะไรต่อมีอะไรก็ทำให้คนพูดถึงเรื่องของสารพิษ toxic substance อะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คำว่า ดีท็อกเป็นคำที่ถูกพูดถึงขึ้นมานะฮะคำว่า ดีท็อกเนี่ยมาจากคำว่า D บวก toxin นะครับก็คือ D แปลว่าขจัดออกไป tox ก็มาจาก toxin คือแปลว่าสารพิษนั่นเองนะครับเพราะนั้นการดีท็อกคือการขจัดสารพิษออกไปจากร่างกายก็คือทำให้ร่างกายของเรามันสะอาดขึ้นนั่นเองนะฮะพอร่างกายเราสะอาดขึ้นแล้วเป็นยังไงฮะสุขภาพเราก็จะดีความเสี่ยงของโรคร้ายต่างๆก็จะมีโอกาสที่จะลดลงโอกาสที่จะเกิดโรคมะเร็งโรคร้ายต่างๆการเจ็บป่วยก็จะลดลงนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าหลายๆคนเริ่มหันมาสนใจการดีท็อกนะทำให้ตัวเองสะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นแต่หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจนิยามของคำว่าดีท็อกในเชิงของการ ระบายท้องนะโดยเฉพาะคนที่ท้องผูกนะเป็นการเคลียร์ลำไส้นะหรือบางคนบอกว่าไม่ได้มีปัญหาท้องผูกแต่ว่าล้างลำไส้บ้างก็ได้เพราะว่าลำไส้เราสกปรกนะกินอะไรเข้าไปต่อมีอะไรอาจจะมีสารพิษตกค้างหมักหมมอยู่ในลำไส้ของเราอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นแค่การดีท็อกทางลำไส้เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดีท็อกได้อีกหลายทางเลยนะครับเพราะว่าสารพิษมันไม่ได้อยู่แค่ในลำไส้ของเราเท่านั้นทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการดีท็อกทางลำไส้นะครับหลายๆคนก็จะนึกถึง คนที่ท้องผูกคนที่ไม่ได้ถ่ายทุกวันนะครับอาจจะแบบสัปดาห์หนึ่งอาจจะถ่ายสัก2ครั้ง3ครั้งนะครับก็จะมีปัญหาที่ตัวเองสังเกตได้เลยแหละก็คือว่าเวลาท้องผูกนานๆเวลาโทษนะฮะผายลมออกมาอย่างเงี้ยกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ เหมือนกับมีอะไรเน่าอยู่ในตัวเราอะนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าอาหารที่มันหมักหมมตกค้างอยู่ในลำไส้ของเรามันก็จะทำให้เกิดการเน่าแล้วเกิดการสร้างสารพิษขึ้นมาเพราะนั้น กลิ่นที่ออกมาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับคนที่ขับถ่ายปกติเป็นประจำทุกวันนะครับเขาก็จะทำไงฮะเขาก็ไปหาซื้อพวกยาระบายนะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะครับเพื่อมากินเข้าไปก็จะเน้นเป็นพวกใยอาหารเป็นพวกไฟเบอร์ก็จะทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นก็เป็นการเคลียร์สิ่งตกค้างในลำไส้ออกไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่จะทำการดีท็อกทางลำไส้ก็คือเขาจะใช้เป็นวิธีการสวนล้างลำไส้ใหญ่โดยใช้เป็นน้ำกาแฟ นะครับน้ำกาแฟสดเนี่ยนะครับที่ว่ามันจะมีสูตรในการผสมของเขาอยู่นะรวมถึงบางคนก็อาจจะเข้าไปรับบริการตามสถาบันทางการแพทย์นะครับที่เขาจะมีเครื่องในการช่วยในการสวนล้างนะครับก็จะเป็นการล้างอุจจาระแล้วก็สิ่งตกค้างที่อยู่ในลำไส้ของเราให้ลำไส้ของเราสะอาดออกไปนะแต่จะบอกว่าการดีท็อกแบบนี้ ก็ควรถ้าใครที่ยังไม่เคยทำเองนะครับก็อาจจะแบบกล้าๆกลัวๆก็อาจจะสามารถที่จะไปรับบริการทางการแพทย์ได้แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆสิ่งที่จะมีปัญหาตามมาก็คือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการรบกวน สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะพวกจุลชีพต่างๆที่มันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มันมีประโยชน์ในลำไส้ของเรานะครับ เป็นพวกโปรไบโอติกทั้งหลายนะที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานของเรามันก็จะถูกชะล้างออกไปได้ง่ายด้วยนะเพราะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่อาจจะต้อง ตระหนักถึงเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดจากผลกระทบในการที่เราอยากจะมีสุขภาพดีนะครับแต่ว่าถ้าทำบ่อยเกินไปก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นการดีท็อกทางลำไส้มันถูกเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วเราทำได้มากกว่าแค่1ทางนะครับแล้วเราดีท็อกทางไหนได้อีกบ้างนะครับ ทางลำไส้ไปละ ทางเส้นเลือดทำได้ นะดีท็อกทางผิวก็ทำได้นะครับเพราะจริงๆต้องยอมรับว่าสารพิษมันมีอยู่ในทุกที่ทั่วร่างกายของเราเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องมาดูว่าแล้วสารพิษพวกนั้นมันมาจากไหนนะครับสารพิษหรือ toxin นะครับหรือ สิ่งที่เราต้องการจะกำจัดไปจากร่างกายนะมันมาจากไหนทำไมเราถึงต้องมาดีท็อกนะแน่นอนครับตอนนี้ความรู้เรามีเพิ่มมากขึ้นว่าสารพิษมันปนเปื้อนมา กับหลายช่องทางเลยอย่างแรกเลยอาหาร เมื่อสักครู่หลายๆท่านอาจจะเพิ่งจะทานอาหารมานะครับ ลองนึกดูว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปนะฮะแล้วลองนึกดูซิว่ามันอาจจะมีสารเคมีอะไรปนเปื้อนอยู่ในนั้นก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นพวกผักนะคนบอกว่าอุ้ยกินผักดีต่อสุขภาพแต่คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าผักที่คุณกินเนี่ยมีสารเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะยาฆ่าแมลงนะครับหรือแม้แต่โลหะหนักเป็นพิษที่มากับดินกับน้ำนะครับก็อาจจะปนเปื้อนไปโดยที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเราคิดว่ามีประโยชน์แต่มันก็อาจจะมีโทษแฝงโดยที่เราไม่รู้ด้วยเช่นกันนะครับยาปฏิชีวนะนะที่ปนเปื้อนเข้าไปหรือจริงๆต่อให้เป็นแบบแนวออร์แกนิกแต่ถ้าคุณเอามาปรุงอาหารแบบปิ้ง ย่างจนเกรียมนะหรือเอาไปทอดนะครับก็จะเกิดสารพิษขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ กินของมันๆนะพวกไขมันต่างๆเข้าไปในร่างกายก็แปรสภาพเป็นสารพิษได้เหมือนกันนะของหวานๆพวกน้ำตาลสูงๆก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารพิษด้วยเหมือนกันสารพิษพวกนี้เราเรียกว่าสารพิษอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีที่มาจากอะไรเนี่ยวันนี้มาบอกให้ว่าสารพิษอนุมูลอิสระอย่างแรกเลยปนเปื้อนมากับอาหารนะครับอาหารที่อยู่ในรูปของอาหารแปรรูปก็ดีอาหารปิ้งทอดย่างนะครับหรือแม้แต่การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากๆนะครับก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายได้เช่นกันนะครับแล้วอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นกินเข้าไปแล้วเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาแล้วทำยังไงมันไปไหน มันก็ดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดครับ ดูดซึมไปในกระแสเลือดเสร็จปุ๊บก็ไปเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆเห็นไหมฮะสารพิษก็ไปทำร้ายเซลล์ของเรานะนี่ไม่ได้พูดแค่ลำไส้นะฮะนี่คือไปทั่วทุกอวัยวะไปทั่วทุกเซลล์เลยเพราะว่าเลือดเราไหลหล่อเลี้ยงไปทั่วร่างกายถูกไหมครับไม่ใช่แค่ลำไส้ละอันนี้คือในเรื่องของอาหารนะฮะต่อไปสารพิษมาจากไหนได้อีกบ้างมาจากอากาศที่เราหายใจเข้าไปครับแค่เปิดประตูบ้านออกไปนะตอนนี้คุณก็เจอสารพัด สารพิษละนะครับควันรถเอ่ยนะควันบุหรี่เอ่ยควันฝุ่นควันจากอุตสาหกรรม PM 2.5 สิ่งพวกนี้เมื่อรับเข้าไปแล้วนะฮะก็เข้าไปในปอดของเราใช่ไหมครับในปอดก็จะมีเส้นเลือดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องการออกซิเจนใช่ไหมเอาไปหล่อเลี้ยงร่างกายแต่คราวนี้คุณรับสารพิษมลภาวะเข้าไปด้วยนี่สิคุณก็ได้อนุมูลอิสระเข้าไปด้วย นะแล้วอนุมูลอิสระเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดของเรานะไปตามกระแสเลือดก็เข้าไปในเซลล์อีกนะเห็นไหมครับเพราะนั้นการดีท็อกแค่ลำไส้อย่างเดียวไม่พออีกแล้วนะครับ อ่ะแล้วอย่างสุดท้ายมาจากอะไรฮะ อาหารไปละอากาศไปละสุดท้ายอารมณ์ครับบางคนบอกฟังผมเยอะๆชักจะเริ่มเครียดนะอย่าเครียดนะครับเพราะว่าความเครียดจะทำให้ร่างกายสร้างสารพิษอนุมูลอิสระขึ้นมาได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทำให้เซลล์ของเรามีการทำงานผิดเพี้ยน โอเคนะครับทีนี้อาจจะเคยได้ยินคนที่บอกว่าเครียดเหรอช่วงนี้ดูหน้าตาหมองๆนะเห็นไหมเพราะว่าความเครียดมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระไปทำร้ายเซลล์ผิวเซลล์ผิวก็เลยเกิดการสร้างเม็ดสีผิวผิดปกติทำให้เกิดการหมองคล้ำเห็นไหมอนุมูลอิสระส่งผลต่อเลือดของเราทำให้เลือดของเราพูดภาษาง่ายๆนะเหมือนกับไม่สะอาดอย่างเงี้ยครับผิวก็จะดูหมองคล้ำนะครับการไหลเวียนเลือดก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้น เราจะทำยังไงถึงจะกำจัดสารพิษสะสมเหล่านี้เพื่อไม่ให้มันส่งผลต่อเซลล์ของเราไม่ส่งผลต่อร่างกายของเราจึงเป็นที่มาของการดีท็อกที่ไม่ใช่แค่ดีท็อกที่ลำไส้ทีนี้สารพิษพวกนี้เข้าไปอยู่ในเลือดแล้ว ทำให้เลือดของเราเหมือนกับไม่สะอาดเนาะเซลล์ภูมิต้านทานของเราก็ทำงานหนักภูมิของเราก็เลยจะอ่อนแอคนที่มีสารพิษสะสมเยอะก็เลยเป็นคนที่ป่วยบ่อยนะคนที่มีสารพิษเยอะก็เป็นคนที่มีโอกาสเสี่ยงจะเป็นโรคร้ายต่างๆนะเช่นโรคมะเร็งนะที่หลายๆคนบอกว่าเหมือนกับดูแลตัวเองมาเยอะนะแต่ดูแลตัวเองไม่ถูกจุดก็ทำให้เกิดการสะสมสารพิษแล้วก็เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาได้นะครับแล้วคราวนี้เราจะดีท็อกเนี่ยเราจะดีท็อก แต่ละช่องทางยังไงอย่างแรกเลยที่ทุกคนคุ้นเคยกันก็คือเรื่องของลำไส้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นลำไส้ คุณมีปัญหาท้องผูกนะคุณมีปัญหาของการขับถ่ายยากแน่นอนครับอาจจะต้องพึ่งพวกไฟเบอร์นะครับพึ่งพวกของกากใยอาหารนะครับอาจจะต้องมีการสวนล้างบ้างนะครับแบบนี้ก็จะช่วยเคลียร์เรื่องของอาหารเก่าที่มันหมักหมมอยู่ในลำไส้ของเรานะครับแนะนำให้กินพวกกากใยไฟเบอร์ผักผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับแล้วก็มาจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้นะครับก็จะช่วยเคลียร์ลำไส้ของเราให้สะอาดขึ้นนะครับทั้งผิว ดีท็อกได้ไหมดีท็อกได้ครับสิ่งที่จะช่วยให้สารพิษถูกขับออกไปจากผิวของเราได้ดีที่สุดก็คือเหงื่อของเรานั่นเองนะครับเพราะนั้นทำไงดีให้เหงื่อออกนะครับ แนะนำเลยก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับคุณสามารถจะเดินเร็วนะครับหรือว่าอาจวิ่งยอๆนะครับสักประมาณ 20-30 นาทีให้เหงื่อเราออกมันก็จะเป็นการระบายสารพิษออกไปจากร่างกายของเราได้นะครับคุณไปซาวน่าก็ได้นะครับคุณไปอบไอ้น้ำก็ได้นะเป็นการกระตุ้นให้ผิวของเรามีการขับเหงื่อออกมาได้มากขึ้นนะครับการดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำ1แก้วทุก1ชั่วโมงก็จะเป็นวิธีการที่จะช่วยให้เราขับสารพิษออกทางปัสสาวะได้นะครับ สุดท้ายคือทางเส้นเลือดนะฮะบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการดีท็อกที่คุณไปหาหมอตามคลินิกนะครับก็จะมีการเติมวิตามินเติม antioxidant นะครับเข้าไปในเส้นเลือดเลยนะคุณก็นอนรอนะเขาก็จะปล่อยพวก สิ่งที่เรียกว่าเป็นวิตามินเนาะเพราะวิตามินจริงๆจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับวิตามินสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ เราเรียกว่าเป็นกลุ่มของ antioxidant ละกันเนาะ antioxidant เนี่ยเรียกรวมๆก็คือว่าเป็นสารที่สามารถต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาของการที่ทำให้ร่างกายเราเกิดสนิมผมพูดภาษาง่ายๆแล้วกัน อนุมูลอิสระที่เป็นสารพิษเนี่ยเวลามันไปเกาะเซลล์เวลามันไปเกาะตามอวัยวะต่างๆมันจะค่อยๆทำลายเซลล์ทำลายเนื้อเยื่อนะฮะนานวันเข้าเซลล์เนื้อเยื่อก็จะผิดปกตินะฮะอวัยวะก็เลยผิดปกติไปด้วยก็เลยเกิดเป็นโรคต่างๆของอวัยวะต่างๆเช่นแบบอาจจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งปอดนะฮะ เป็นได้หลายจุดเลยนะเราเลยเรียกว่าอนุมูลอิสระเป็นเหมือนกับสนิมร้ายนะที่ทำร้าย ทุกเนื้อเยื่อและอวัยวะนะครับการจะกำจัดเขาได้ต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่า antioxidant นะครับ antioxidant ซึ่ง antioxidant มันมีหลายกลุ่มพวกสารที่สกัดจากพืชผักผลไม้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม phytonutrient นะครับกลุ่มนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษได้นะครับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มของวิตามินนะครับซึ่งถ้าคุณบอกว่าคุณอยากขจัดสารพิษทางเส้นเลือดคุณไปคลินิกได้แต่ต้องเป็นคลินิกที่ไว้ใจได้นะเขาก็จะเติมวิตามินให้เติม antioxidant ให้นะครับทางเส้นเลือดนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งที่คนสำหรับคนที่แบบไม่อยากจ่ายแพงไม่อยากกลัวเจ็บนะครับก็สามารถจะรับประทานเป็นพวกน้ำผลไม้นะครับที่จะช่วยในการ ดูดซึมเข้าไปแล้วคุณได้วิตามินได้ antioxidant น่ะแล้วเขาไปเคลียร์สารพิษในเลือดของคุณได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพามาแกะสูตรนะครับเรื่องน้ำผลไม้เรื่องของผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะครับ ผมก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่จะดีท็อกซ์ลำไส้ก่อนเลยแล้วกันต้องขออนุญาต ปิดฉลากนิดนึงนะครับจริงๆตอนนี้ก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์ A ที่หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับกับ B นะครับก็เป็นแบบรูปแบบซองเนาะหลายๆคนก็จะคุ้นชินเวลาแบบท้องไม่ค่อยดี ไประบายอยากระบายให้มันดีขึ้นก็ไปหาซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนาะทีนี้ จะบอกว่า กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่บางทีคุณอ่านหน้าซองเขาก็จะบอกว่าเป็นดีท็อก นะแล้วคุณก็คิดว่าทำขจัดสารพิษในร่างกายแต่ดีท็อกอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่การดีท็อกทางลำไส้เท่านั้นเองนะครับก็คือในเรื่องของการระบายนะครับเพราะนั้นเวลาเราซื้อสินค้าพวกนี้เราต้องมีความเข้าใจว่าเราซื้อมา ถูกวัตถุประสงค์ที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าเราเข้าใจผิดจากชื่อของผลิตภัณฑ์แล้วทำให้รู้สึกว่ามันเคลียร์ร่างกายแต่จริงๆมันออกฤทธิ์แค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับก็ขออนุญาตอ่านฉลากด้านหลังนะครับก็จะบอกว่ามีใยอาหารนะครับจากผลไม้นะครับ หนึ่งชนิดนะครับก็คือเป็นพวกแอปเปิลนะครับแล้วก็มี psyllium husk นะครับ psyllium husk ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับแมงลักนะครับ พวกนี้ก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงในสูตรนะครับแล้วเราก็อาจจะมีเป็น ผลไม้สกัดบ้างบางส่วนเป็นผงส้มผงสับปะรดอะไรอย่างนี้นะถ้าดูจากสูตรแล้วเนี่ยปริมาณหลักๆเลยจะอยู่ที่ใยอาหาร นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือสารสกัดจากพืชนะฮะสับปะรดส้มแล้วจะมีเป็นมะขามสกัดนะครับ มะขามคุณก็รู้แล้วว่ากินแล้วเป็นยังไงฮะถ่ายท้องเพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ยที่บอกว่าช่วยดีท็อกจริงๆแล้วก็คือเน้นเรื่องของการช่วยให้คุณระบายขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขับสารพิษทั้งร่างกายโอเคนะครับอันนี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ B นะครับตัวนี้เนี่ยขออนุญาตอ่านสูตรด้านหลังนะครับก็จะเน้นเป็นไฟเบอร์อีกเช่นกันครับมีผงฟรุกโตโอลิโกฟรุกโตสนะครับอยู่ 7,000 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ จะมีผงมะนาวมีส้มแขกนะครับโดยชื่อผลิตภัณฑ์ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการดีท็อกเหมือนกันนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการ มีภาพที่สื่อให้เห็นว่าอาจจะแบบช่วยลดน้ำหนักได้ถ้าดูตามลักษณะแล้วเนี่ยก็คือเขาใส่เป็นเน้นเป็นไฟเบอร์เยอะนะครับแล้วก็มีสารสกัดบางตัวที่คนเขาใช้ในแง่ของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะครับเพราะนั้นกินเข้าไปแล้วก็จะมีอาการระบายท้องถ่ายท้องแล้วรู้สึกว่าหน้าท้องแบนราบลงนะครับ ก็จะ ทำให้รู้สึกดีรู้สึกว่าแบบมีเอวมีอะไรขึ้นมาเหมือนกันหน้าท้องมันจะแบนลงนะครับ ตัวนี้ก็อีกแล้วครับเน้นในเรื่องของการระบายนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้ได้มาใหม่ๆนะครับก็จะเป็น เขาบอกว่ามีอินูลินอยู่นะครับเป็นไฟเบอร์จาก chicory นะครับ chicory ก็เป็นพืชของต่างประเทศเนาะที่เป็นตระกูลผักนะครับเขาก็จะมีอินูลินอยู่มีใยอาหาร7กรัมนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอินูลินเป็นไฟเบอร์ที่มีการใช้ในเรื่องของการช่วยให้ลำไส้ของเรามันมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะขับถ่ายได้ดีขึ้น อาจจะมีส่วนในช่วยเรื่องของการระบายนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกอาจจะกินได้ในสูตรนี้ยังมีแคลเซียมนะครับ จากสาหร่ายทะเลสีแดงนะครับอยู่คิดเป็นปริมาณแคลเซียม 250 มิลลิกรัม ถ้าดูแล้วเนี่ยลักษณะของสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เน้นเรื่องของการระบายแล้วก็เสริมแคลเซียมไปด้วยในตัวเลยนะครับก็เป็นอีก สูตรที่เราดูแล้วเราก็ต้องพิจารณาด้วยเนาะว่า อันนี้ ให้ทั้งเรื่องของระบายให้ทั้งเรื่องของการเสริมแคลเซียมนะครับในเรื่องของ เครื่องดื่มน้ำผลไม้กันบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องดื่มส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้ำผลไม้ก็จะมีวิตามินมีพวก antioxidant อยู่เยอะนะครับคนที่กินน้ำผลไม้ก็หวังว่าตัวเองกินเข้าไปแล้วจะได้วิตามินเยอะกินแล้วสดชื่นกินได้ antioxidant ไปขจัดสารพิษแต่จะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องระวังอย่างมากในการดื่มน้ำผลไม้ก็คือน้ำตาลนั่นเอง นะครับจริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดเลยนะว่าในแต่ละวันเราไม่ควรจะกินน้ำตาลเยอะเกินไปเพราะว่ามันจะเสี่ยงในเรื่องของการเป็นเบาหวานด้วยเสี่ยงโรคไขมันในเลือดนะเพราะน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันได้แล้วก็เสี่ยงเรื่องของสารพิษอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรารับน้ำตาลมากเกินไปนะฮะทีนี้ น้ำตาล1ช้อนชานะ1ช้อนชาประมาณไหนนะฮะนี่นะครับ1ช้อนชา ขออนุญาตใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วกันจะได้เห็นสีชัดๆนะ1ช้อนชาประมาณ4กรัมนะครับเขาบอกว่าใน1วันคนทั่วไปไม่ควรจะกินน้ำตาลเกิน6ช้อนชา แล้วถ้าเป็นผู้สูงวัยไม่ควรจะเกิน4ช้อนชาบางคนบอกถึงตอนนี้ก็โอ้แค่ใส่ไปในกาแฟเมื่อเช้าก็ใส่ไป2ช้อนชาแล้วนะฮะไม่แปลกใจเลยทำไมถึงอ้วนนะทำไมถึงเป็นเบาหวานนะครับทีนี้จะบอกว่าถ้าคุณไปดื่มน้ำผลไม้เพื่อหวังประโยชน์จากเขาในแง่ของวิตามินหรือ antioxidant คุณอาจจะได้น้ำตาลไปด้วยนะครับผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน Magic Box ของผมตรงนี้นะฮะ เบอร์ 1 2 3 นะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับขออนุญาตปิดฉลากนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นน้ำส้มนะครับที่เรียกว่าเป็นส้มแท้นะครับ คั้นมาเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าในนี้มีวิตามินซีสูงนะครับมีวิตามินซีสูงแต่ถ้าคุณอ่านฉลากนิดนึงนะครับคุณดูหน้ากล่องด้านหน้าเลยนะ เวลาคุณไปซื้อคุณก็จะเห็นว่าเขามีปริมาณน้ำตาลอยู่ถึง25กรัม25กรัมคือเท่าไหร่ น้ำตาล1ช้อนชาคือ4กรัม25กรัมคือ6ช้อนชา6ช้อนชาประมาณเดี๋ยวผมตักให้ดูนะฮะ นะครับ6ช้อนชาก็ประมาณนี้นะฮะ1ช้อน2ช้อนนะครับ3ช้อนนะฮะ4ช้อนนะฮะ5ช้อน แล้วก็6ช้อนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ใน น้ำส้ม นะฮะ กลุ่มนี้นะกล่องนี้นะครับ โอเคไหมฮะคุณได้ อย่างอื่นด้วยไหมที่มีประโยชน์นะครับแน่นอนว่าเขาจะมีวิตามินอยู่เขาบอกว่ามีวิตามินสูงนะครับถ้าคุณอ่านฉลากดูคุณจะเห็นว่าในนี้ก็จะมีวิตามินอยู่นะ วิตามินซี 100% RDI 100% RDI คือ 60 มิลลิกรัมนะครับแปลว่าในวันหนึ่งคุณต้องการวิตามินซีเท่านี้เขาก็ให้ครบนะแต่สิ่งที่คุณได้คือคุณได้น้ำตาลไปด้วยโอเคไหมฮะ โอ้ บางทีเรื่องพวกนี้เราอาจจะไม่ทัน นะตระหนักออกมานะฮะทีนี้มาดูอันที่2นะครับอันนี้เป็นน้ำองุ่นแดงนะครับเป็นน้ำองุ่นแดงซึ่งจริงๆแล้วปริมาณน้ำตาลเนี่ยมีอยู่11กรัมน้อยกว่านั้นนะครับก็คือมีอยู่3ช้อนชานะฮะ3ช้อนชานะครับ แล้วก็วิตามินที่เขาบอกว่ามีสูงนะครับถ้าดูด้านข้างจะเห็นว่าคุณต้องอ่านนะพวกนี้นะครับวิตามิน A 2% วิตามิน E 30% ของปริมาณที่คุณต้องการต่อวันถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับอ่ะ อันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายคือ กล่องที่3อันนี้ นะกล่องที่3อันนี้จะเป็นน้ำเบอร์รี่รวมนะครับเป็นน้ำเบอร์รี่รวมซึ่งจริงๆน้ำตาลก็เยอะพอสมควรนะฮะน้ำตาลมีอยู่18กรัมหรือ 4.5 ช้อนชานะประมาณเกือบ5ช้อนชาเอางี้ละกันแล้วว่าวิตามิน A เขาบอกสูงก็มีอยู่ประมาณ 60% นะวิตามิน C มีอยู่ 90% นะครับ ของปริมาณที่ต้องการต่อวันก็มีแค่ A กับ C นะครับทีนี้ก็จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้มาวันนี้ก็คือจะเป็นตัวเบอร์รี่สกัดอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกให้คุณตระหนักนิดนึงเพราะว่าเวลาเรารับประทานสารที่เป็นพวก antioxidant นะน้ำผลไม้ทั่วไปที่เป็นการเอาน้ำผลไม้คั้นนะครับกับน้ำผลไม้ที่มาจากการสกัด มันจะมีปริมาณของสาร antioxidant ต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่า เราลอง ตัดนะฮะ แล้วเราก็ลองดูผมอาจจะทำอะไรเลอะเทอะไปหน่อยนะครับอันนี้คือน้ำเบอร์รี่รวมนะครับในขณะที่ ถ้าเป็นน้ำเบอร์รี่รวมสกัดนะครับ เขาก็จะให้ สิ่งที่คุณมองเห็นแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็คือเป็นน้ำสีเข้มๆคล้ายๆกันนั่นแหละ นะฮะ คล้ายๆกันนั่นแหละอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะว่าดูแล้วก็คือน้ำสีแดงเหมือนกันนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คุณควรจะรู้คือคุณควรจะรู้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะครับ เบอร์รี่กล่องนี้นะครับมีน้ำตาลสูงถึง18กรัมนะครับหรือประมาณ 4.5 ช้อนนะครับมีวิตามิน A นิดหน่อยวิตามิน C นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น เบอร์รี่กล่องนี้ซองนี้นะครับเขาบอกว่าในส่วนผสมนะครับจะเป็นสารสกัดเราใช้คำว่าสารสกัดนะครับสารสกัดจาก มากิเบอร์รี่นะฮะใบอาร์ติโชกเกากี้เมล็ดองุ่นอาไซเบอร์รี่คือให้ดูที่ฉลากด้านหลังนะครับคำว่าสารสกัดหมายความว่าเขาได้สกัดเอาสารที่มันเป็นตัวสำคัญออกมาเพราะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันคุณอาจจะเห็นว่าอร่อยเหมือนกันนะครับรส อร่อยอร่อยนี่คงต้องดูแล้วแต่คนชอบบางคนก็อาจจะชอบรสอันนึงมากกว่าอีกอันหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่แน่ที่คุณได้คือสิ่งที่เป็นสารสำคัญที่เป็น antioxidant ที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ เบอร์รี่สกัดตรงนี้เนี่ยพอเน้นเป็น antioxidant สิ่งที่ได้ตามมาก็คือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในนี้ก็จะน้อยตามลงไปด้วยนะฮะซึ่งน้ำตาลในนี้เขาบอกว่าจะมีอยู่ประมาณแค่ 3 กรัมนะต่อ 25 มิลลิลิตร 3 กรัมก็คือไม่ถึง 1 ช้อนนั่นเองนะครับแล้วเวลาเรากินเราไม่ต้องการกินเยอะเราก็กินน้อยแต่ถ้ากินเป็นแบบน้ำผลไม้ทั่วไปเราไม่จะกินเป็นกล่องใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องระวังนะครับสิ่งที่จะสรุปให้วันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะครับถ้าเป็นแบบไฟเบอร์นะครับจะเน้นเรื่องของการเร่งการขับถ่ายนะครับจะไม่ใช่คำตอบเดียวของการดีท็อกสารพิษในร่างกายโอเคไหมครับอย่างที่2ก็คือการดีท็อกสารพิษเราไม่จำเป็นต้องทำแค่การทำความสะอาดลำไส้เท่านั้นแต่เราสามารถรับประทานสิ่งที่ดีเพื่อให้เลือดของเราสะอาดมากขึ้นนะนั่นก็คือการกิน antioxidant นั่นเองและสุดท้ายครับถ้าคุณจะเลือกคุณต้องมีข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับที่เลือกเป็นสารสกัดที่เน้น antioxidant จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการดีท็อกโดยตรงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในรายการดร.แพทย์แกะสูตรแกะสูตรที่ใช่ให้คุณได้ใช้สิ่งที่ดีนะครับ